สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามน้อยสี่น้อยนะคะ ก็ เน้นรอบให้นะคะ บางวันก็มาตามรอบนะคะ บางวันก็มานอกรอบเนาะ ก็ ชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะ ก็ให้ตัวเดียว ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้นะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ ก็ลองไปดูตัวอื่น สูตรอื่นหรือว่าอาจารย์อื่นๆ หรือว่าแอดมินอื่นๆเนาะสำนักอื่นๆมาดูนะคะ มาเปรียบเทียบกันดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้แนวทางให้น้อยตัวลงที่สุดนะคะ คัดแบบเน้นๆนะคะ ก็ลองจับชนกันดูนะคะ หลายเจ้าหลายสำนักนะคะ ก็รับชมรับฟังได้ทุก สำนักทุกอาจารย์เนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมในงวดวันที่แปดเดือนเก้านะคะ เราก็มาสรุปวันที่เจ็ดกันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ บางวันแอดยินก็ เน้นรอบนะคะ ที่สำคัญคือสามนอยนะคะ ที่วางให้ อันนี้เน้นรอบให้เป็นแนวทางนะคะ ว่าจะมาตามรอบที่แอดยินวางไว้ให้ไหม บางวันก็มาตามรอบ บางวันก็มานอกรอบเช่นเดียวกันนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมอย่างมีสตินะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็ไปลุ้นๆกันต่อเลยนะคะ กับฮานอยสามนอยสี่นอยนะคะ อันนี้เน้นรอบให้เนาะสุด ถึงจะเป็นสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ แต่ ตัวเด่นเราก็คัดมาแบบเน้นๆนะคะ วันนี้ก็วางรอบให้เหมือนเดิม ให้เด่นที่หกนะคะ สูตรสองให้เด่นที่หกนะคะ ก็ ใครจะไปลุ้นเฉพาะกิจก็ได้นะคะ บางวันก็มาบางวันก็ไม่มาเช่นเดียวกันเนาะ ก็วิ่งรูดฟันได้ทุกหน่วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้ตัวเดียว เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ก็บางทีเน้นอาจจะผิดคู่บ้าง ถูกคู่บ้างนะคะ ก็ มาดูที่รอบเฉพาะกิจกันก่อนเลยเนาะ รอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ สี่ สาม สี่ กับสอง เก้า นะคะ ตัวเด่นเราหกนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็ยังไม่มานะคะ นอยเฉพาะกิจไม่มานะคะ มาดูที่รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนะคะ หนึ่ง เก้า แปด แล้วก็ หก หก นะคะ อ้าว หก หก มาแล้วพี่น้องจ๋า ตัวเด่นเรามานะคะนี่รอบพิเศษนะคะมาดูที่แอดวางรอบนะคะปกติ วี ไอ พี ใช่ไหมเราก็กำกับให้ ถ้าบางท่านก็อาจจะดูเพลินๆอาจจะไม่ได้ฟังหรืออาจจะไม่ได้อ่านที่ยีนเขียนให้เนาะบางท่านก็อาจจะฟังก็เข้าใจเนาะ ยีนบอกว่าหกนะคะมีสิทธิ์มาพิเศษเหมือนกันนะคะมีสิทธิ์ที่จะมาพิเศษนะคะ ก็มีลุ้นมีลุ้นนะคะเหมือนวันก่อนใช่ไหมวันที่หก บอกหนึ่งมีสิทธิ์จะมาพิเศษเหมือนกันวิ่งรูดได้เหมือนกันถึงจะวางให้ปกติ วี ไอ พี แต่ก็ มาพิเศษด้วยนะคะ ส่วนวันที่เจ็ดก็เหมือนกันนะคะสองวันแล้วนะคะ สองวันแล้วนะคะที่ยีนวาง สูตร สองสูตรสองนะคะสูตรสองนะคะ วางให้แบบนี้นะคะสองวันติดแล้วนะ วางให้ปกติแล้วก็เน้นย้ำพิเศษ มีสิทธิ์มาพิเศษนะวันที่หกมาจริงๆนะคะมาพิเศษปกติ วี ไอ พี มาสามน้อยนะคะ มาดูวันนี้อีกนะคะวันที่เจ็ดนะคะ มีสิทธิ์มานะคะมีสิทธิ์มาพิเศษเหมือนกันนะคะหก มีลุ้นมีลุ้นนะคะสายวิ่งสายรูดวิ่งได้รูดได้นะคะ ก็ มาจริงๆนะคะหกหกเต็มๆนะคะส่วนเก้าแปดหลุดไปนะคะหกหก มาในรอบพิเศษนะคะที่ยีนเน้นให้นะคะว่ามีสิทธิ์มานะคะก็ดูกันเบิ้ลนี้นี่ รูดหกแล้วก็ยกเบิ้ลไปเลยพี่น้องอย่าได้เด้งๆนะคะ ก็มานะคะรอบพิเศษนะคะก็ยินดีด้วยเนาะสูตรสองปังมากวันนี้สุด แม่เจ้า ดีใจดีใจจะเป็นน้องจ๋า ก็มาดูรอบปกติกันเลยนะคะรอบปกตินะคะเอา เจ็ดนะคะหกห้าแล้วก็ศูนย์ห้านะคะวันนี้ใครได้ห้ารอบปกติเด้งๆเนาะก็ยินดีด้วยนะคะดูการเบิ้ลให้ห้าห้ามาหกห้า แต่หกเราก็มาเนาะ หกมารอบปกติอีกนะคะหกห้าเอาหกห้าตรงๆนะคะตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดส่วนหกหกเราก็นี่ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเหมือนกันรอบพิเศษรอบปกติ หกห้าเต็มๆนะคะยินดีด้วยนะคะโอ้ พิเศษนะคะปกติมาดูที่ วี ไอ พี นะคะศูนย์ห้าหลุดนะคะ มาดูที่ วี ไอ พี นะคะมีลุ้นอีกนะคะมีลุ้นโอ้ย ศูนย์ห้าหกแล้วก็เก้าหกพี่น้องจ๋า ใครตามรอบ วี ไอ พี อีกนะคะเด้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอ้ยวันนี้แอดแอดยินล็อกหก ให้มาทุกน้อยเหมือนหนึ่ง วันที่หกนะคะวันที่หก ให้หนึ่งมาพิเศษปกติ วี ไอ พี มา ส่วนวันที่เจ็ดให้มาพิเศษกับปกติ วี ไอ พี ก็มานะคะเอา วี ไอ พี เด้งนะคะพี่น้องขาก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านไหนที่ตามก็ น่าจะโชคดีนะคะ รอบพิเศษเราก็ได้แล้ว รอบปกติอีก ก็ได้หกห้าอีกรอบ วี ไอ พี นะคะเด้งนะคะบนล่าง รับทรัพย์รับทรัพย์จากพี่น้องจ๋ายินดีกับทุกท่านที่โชคดีด้วยนะคะสำหรับสายรูดหกวันนี้ เจาะก็เจาะให้อยู่นะหกห้า หก หกหกนะคะหกหกยินติดไปทุกสูตรได้ทุกสูตรแน่นอน ถึงว่าเม็ดเดียวยินจะมาแค่ เฉพาะกิจนะคะแต่ยินติดเบิ้ลหกหกไปนะคะติดให้ทุกสูตร เพราะว่าชอบ คิดว่าเบิ้ลจะมา ก็เลยต้องวางให้ทุกรอบนะคะบางท่านอาจจะพลาดพลาดนะคะอาจจะพลาดสูตร สูตรใดสูตรหนึ่งไปนะคะ ก็จะได้ตัวกันหกหกนะคะกันเบิ้ลนะคะก็กันให้แค่สี่ชุดเท่านั้น สี่นอยสี่ชุดนะคะ จะได้ไม่เสียใจเนาะโอ้เสียดายจังเลยทำไมเราไม่ได้ดูสูตรนี้เราไม่ได้หกหกเลยอะไรประมาณนี้ ถ้ามียิงก็จะวางให้ทุกสูตรนะคะ แต่ ก็ ยินดีในงวดวันที่เจ็ดกันด้วยนะคะสายรูดหกเนาะก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่แปดกันเลยนะจ๊ะ วันที่แปดนะคะเดือนเก้าจ้ะพี่น้องจ้าปีหกสี่อู้ แนวทางนะคะ ฮานอย ก็ยังเป็นสามนอยนะคะพี่น้องจ๋าเอาเน้นๆสามนอยแต่ น้อยนี้จะ ก็สูตรสองนะคะสูตรสองนะคะก็เน้นสองตัวบนล่างเหมือนกันนะคะ อ่า ตัวเด่นก็จะให้ตัวเดียวเหมือนกันแล้วก็จะวางรอบนะคะบางวันก็รูดเจอนะคะพี่น้องจ๋าก็บางวันก็รูดเจอบางวันก็รูดไม่เจอนะคะ ก็ให้เหมือนเดิมจากสูตรนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละปกติ แล้วก็ V นะคะแต่รอบนี้ วันนี้ วันนี้ให้เฉพาะกิจด้วยนะคะอ่า วันนี้ให้เฉพาะกิจนะคะ ให้ปกติพิเศษเอ้ยปกติ วี ไอ พี แล้วก็เฉพาะกิจนะคะ ก็ให้เด่นที่แปดนะคะวิ่งรูดแปดนะคะถ้าชอบค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะจ๊ะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะแปดสี่จ้าจุดจัดฟัดบึ้มนะคะสำหรับแอดยีนสายรูดนะคะแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะคะแปดแปดแล้วก็แปดเก้านะจ๊ะ ก็ บางท่านอาจจะดูสูตรหนึ่งเนาะสูตรวัดใจนะคะยินยินไม่ได้ไม่ได้กันเบิ้ลให้เนาะเออยินให้เบิ้ลตัวเดียว ก็ ถ้าดูสูตรนี้ด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะยินคิดว่ายังยังเบิ้ลอยู่นะ ยินคิดว่ายังเบิ้ลอยู่แต่ถ้าวันไหน ถ้าวันไหนไม่ได้เบิ้ลยีนก็ว่าไม่น่าจะมีแต่วัน วันนี้ยีนก็ว่ายังมีเบิ้ลอยู่นะติดไว้ก็ดีนะคะ ก็จะให้แปดแปดนะคะตัวเด่นนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ การเบิ้ลนะคะสำหรับสูตรวัดใจ สูตรวัดใจยินการเบิ้ลให้ตัวเดียวเนาะก็อย่าลืมนะคะก็รับชมรับฟังได้ทุกสูตรนะคะแล้วก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ไปพิจารณากันดูนะคะว่าเราชอบตัวไหนชอบ ตัวไหนหรือว่าเราจะรูดตัวไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เน้นรอบนะคะบางทีก็มาตามรอบบางทีก็มานอกรอบนะคะที่เน้นๆคือสามน้อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะอย่าลืมนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้ฟังยีนหรือว่าไม่ดูเพลินๆก็จะไม่เข้าใจเนาะทำไมไม่มาตามรอบแอดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้ดราม่าจ้ะอันนี้วางให้เป็นแนวทางนะคะที่สำคัญแอดยีน ให้สามน้อยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี จ้า แต่ถ้าเราชอบจริงๆเราชอบปกติเรารูดปกติถ้าเราชอบ วี ไอ พี เราก็รูด วี ไอ พี หรือบางท่านก็อาจจะเอาไปรูดพิเศษถ้าชอบนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะ อาจจะเน้นตัวที่ชอบนะคะก็มีแปดสี่ แปดสองนะคะ ก็แปดเจ็ดนะจ๊ะแปดแปดอ่ะ แปดเก้า แปดหกนะคะ เน้นให้แค่นี้พอเนาะที่สำคัญคือเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะอย่าลืมจ้ะถ้าชอบก็รูดได้จ้ะวิ่งได้นะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ